ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Kingdom Hearts Melody of Memory ครับ Kingdom Hearts Melody of Memory เป็นเกมที่นำเพลงที่แฟนๆคุ้นเคยกลับมาให้เล่นกันในรูปแบบที่ไม่น่าเชื่อว่า Kingdom Hearts จะกลายเป็นเกมเพลงไปได้ ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีเกินคาดสำหรับการนำเสนอที่แหวกแนว ทีนี้เราจะมาดูกันทีละด้านครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องหลักๆแล้วในภาคนี้จะเป็นการเล่าเหตุการณ์สำคัญที่ผ่านมาของ Kingdom Hearts ทุกภาค แน่นอนว่าประสบการณ์ที่ได้รับมันไม่เท่าการได้เล่นเกมภาคนั้นๆจริงๆอยู่แล้ว แต่ก็ทำให้เข้าใจได้แบบผ่านๆ พอจะรู้ว่าเรื่องเริ่มยังไงจบตรงไหน ที่น่าสนใจคือในเกมจะมีการให้ข้อมูลกับผู้เล่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตของไคลิที่ไม่เคยถูกพูดถึงมาก่อน และยังมีการเชื่อมเนื้อเรื่องจากฉากจบของภาคที่สามและ ดี แอล ซี Re Mind ไปสู่ภาคต่อไปด้วย แต่ถ้าผมพูดตอนนี้มันจะ spoil เดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับ ในส่วนของ gameplay เกมซีรีส์ Kingdom Hearts มีความได้เปรียบเรื่องเพลงที่ทำมาเพราะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพลงของฝั่งดิสนีย์ก็เช่นกัน ทำให้ถึงจะเล่นเกมเพลงไม่เก่งก็สามารถเล่นระดับง่ายเพื่อฟังเพลงแล้วกดจังหวะไปเพลินๆได้ ขณะเดียวกันในระดับที่ยากขึ้นมา การออกแบบโน้ตของแต่ละเพลงก็ยังทำออกมาได้ดี เล่นสนุกตรงจังหวะ แต่ด้วยความที่เกมนี้ไม่ได้ออกแบบมาเหมือนเกมเพลงอื่นๆ อย่าง โอ ทู Jam หรือ ดี เจ Max ที่ตัวโน้ตจะไหลลงมา แต่เป็นตัวละครของเราที่วิ่งไปตามทางและต้องโจมตีเป็นจังหวะ บางครั้งเลยมองยากอยู่เหมือนกัน บางตัววิ่งเร็ว บางตัววิ่งช้า บางตัวยืนเฉยๆ บางตัวบินได้ ทำให้ถ้าจะเล่นระดับยากให้ดีจริงๆ ก็ต้องใช้เวลาฝึกพอสมควรตามแบบเกมเพลงทั่วไป ถึงอย่างนั้น Melody of Memory ก็ยังไม่ทิ้งความเป็น Kingdom Hearts ไปซะทีเดียว ผู้เล่นยังสามารถเลือกทีมที่จะเล่นได้ นั่นคือทีมคลาสสิกของโซล่า โดนัลด์ กูฟี่ ทีมเดสของล็อกซัส แอ็กเซล ชิออน ทีม Birth by Sleep ของอควา เทล่า เวนตัส และทีม ทรี ดี ของลิคุกับดิมอิเตอร์อีกสองตัว แต่ก็ยังมีจุดที่น่าเสียดาย คือเราไม่สามารถจัดทีมแบบที่เราชอบได้ และทีมที่มีให้เลือกก็มีอยู่ค่อนข้างน้อย ผมคิดว่าคงจะดีถ้ามีทีมตัวร้ายให้เราเอามาวิ่งบ้าง เพราะตัวร้ายหลายตัวในเกมนี้ก็มีเสน่ห์มากเช่นกัน ส่วนมิกกี้จะมาในรูปของไอเทมเทพที่เราสามารถเก็บได้ระหว่างการเล่นเพลงต่างๆ ในส่วนของการตีบอส ระบบไม่ได้ต่างจากการเล่นปกติมากนัก มีปุ่มเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ทำภาพออกมาได้น่าสนใจ เหมือนตอนที่เรากำลังสู้บอสตัวนั้นอยู่จริงๆ น่าเสียดายที่ถ้าผมจำไม่ผิด ทั้งเกมน่าจะมีบอสประมาณสามตัวเท่านั้นเอง มันคงสนุกดีถ้าในเกมมีบอสหลายตัวหน่อย เหมือนอย่างที่เราเคยเล่นในเกมหลัก นอกจากนี้ทุกครั้งที่เราเล่นจะมีการ drop วัตถุดิบเพื่อนำมา craft ของสะสม อย่างการ์ด ภาพ art หรือเพลงพิเศษอีกด้วย โดยส่วนตัวผมมองว่า Melody of Memory เป็นเกมที่ทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาเก่าๆ ที่ได้เล่นได้ผูกพันกับซีรีส์ Kingdom Hearts มา หากว่าใครเป็นแฟนเกม Kingdom Hearts ผมเชื่อว่าเกมนี้จะไม่ผิดหวัง แต่หากใครมองหาเกมเพลงเล่นเป็นเรื่องเป็นราว ผมแนะนำว่าซื้อเกมเพลงที่จริงจังกว่านี้มาเล่นดีกว่า เพราะจำนวนเพลงที่ให้ในเกมนี้ค่อนข้างน้อย และผมไม่คิดว่าจะมีการเพิ่มเติมภายหลังได้มากนัก เพราะมันก็เพิ่มได้แค่เพลงที่มีอยู่ในเกม ถึงแม้ว่าเพลงจะเพราะมากๆ แต่ก็ไม่ได้มีมากขนาดที่จะสร้างเป็นเกมเพลงขนาดใหญ่ได้ ทำให้เมื่อเทียบจำนวนเพลงที่ได้กับราคาแล้ว Melody of Memory ถือว่าค่อนข้างแพง เมื่อเทียบกับเกมเพลงอื่นๆ ที่มีราคาใกล้ๆกัน แต่มีจำนวนเพลงเยอะกว่ามาก โดยความที่ผมเป็นแฟน Kingdom Hearts ผมได้รับประสบการณ์ที่ดีจนต้องย้อนกลับไปหาภาคเก่าๆเล่น เพราะทนความคิดถึงไม่ไหว แต่ถ้าใครไม่อินขนาดนั้น แนะนำให้ลดราคาลงมาสักหน่อยแล้วค่อยซื้อจะดีกว่าครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ